It was like a nightmare that is made for me. 'Cause nobody wants to die too fast. Remember time for me, now it's strange for me. I can see your face, I can hear your voice. Remember time we met, that is made for me. 'Cause nobody wants to die too fast. Remember time we dream, that is made for me. I can see your face, I can hear your voice.
นะครับ ก็มาต่อกันในคลิปที่ 3 นะครับ แต่เป็น chapter ที่ 2 นะครับ ของในเรื่อง Chris กับ เพียนะครับ <laughs> เรียกเพียอยู่
เปียครับปีแอร์
<laughs> นะรู้สึกว่าพี่แอร์จะเอาคืน chapter นี้ใช่ไหมครับ chapter ที่แล้วนี่สกอร์นี้สวยงามมากนะเกรด
ใช่ครับ
C เลยทีเดียว
chapter ที่แล้วโอ้โห ผมทำ save หลุดครับแล้วก็ไปต่อกันอีกทีก็นะก็มาถึงก็ อุตส่าห์พยายามแล้วนะเนี่ยยังได้คะแนนนี่แล้วนะ
แอบไปเล่นกับคนอื่นเขานะครับ สกอร์เลยเน่าเลยนะ
<laughs>
บอกแล้วนะครับ อย่านอกใจไปเล่นกับใครนะ
ใช่ครับ
chapter ที่ 2นะครับ
มันอดใจไม่ไหวครับ
ทีนี้เราจะมารู้กันแล้วครับว่าฟินคือใครนะทำไมคิดความจำเสื่อมนะดู cutscene กันเลยนะครับ
ครับทำไมถึง
ย้อนไปที่ประเทศอิบเนียนะครับ
คิดถึงชอบ
นะสมัยที่ปฏิบัติภารกิจอยู่นะครับ ยังหนุ่มยังแน่น โอ้ไม่แก่ขนาดนั้น 6 เดือนเองนะ
หน้าเด็กมาก
ที่คิดเราก็ Terminator เหมือนเดิมนะครับ ม็อบผมนะ ตาแดง
He was running recon. Alone.
ประมาณ6 เดือนครับประมาณ6 เดือนย้อนไป
ออกไปนะครับโอ้
สังเกตนะครับเกมนี้นะครับ
BS
Raccoon City นะครับเอามาหากินได้หมดนะฮะ
<laughs> BSA นี่ไงครับฟิ นครับ
Listen up. The
เอาไหนครับ
สั่งการแล้ว ครับ
our job is to rid the world of bioterrorism.
สมเป็น leader ครับ
The only way we're gonna do that is by sticking together.
ทหารคงง leader เราเป็นคนเหล็กเหรอ
Nobody's expendable.
มอมหมายภารกิจ
Exactly.
อ้าวลืมลง ม็อบเพียครับ
Now, each and every one of you may be ready to die for our cause, but it's my job to make sure we
กลับเป็น ชุดเดิมซะงั้นนะ อดเท่ เลย
อ๋อดีแล้ว ครับดีแล้ว
all get through this alive.
อ้าวไม่ชอบชุดผมเหรอดำแดงเนี่ยเท่มากอ่ะ
Suck it up, Finn.
อ้าวฟิน
Sorry, sir.
อ้าว
นี่ครับฟิน ครับคนนี้ฟินฟินเนเล่ครับ
No one gets left behind. Not on my watch.
ไม่ใช่คนละอย่างละ
Understood?
อ๋อคนละฟินนะครับ
Yes, sir.
<laughs> ฟินเป็นทหารใหม่นะครับนะ
Finn, give us the update.
Yes, sir.
เพิ่งเข้าสังกัดแป๊บเดียวนะ
The guerrillas are using a new species of BOW.
อยากได้เหลือเกิน
โอ้เทคโนโลยีล้ำ
Command is calling them J'avo.
จูอาโว นะครับ
They're extremely intelligent, incredibly strong, and have the ability to
ทำไมเรียกจูเอาเวอร์ครับ
เรียก
in response to physical trauma.
อ้าวก็ ภาษาอังกฤษต้องออกเสียงแบบ กระแดะหน่อยไม่ใช่เห
All right, you know the drill.
รอครับ
Split into three teams.
<laughs> จูอาโวไม่ได้ต้องจูอาโว
Move out! You got it, sir.
Yes, sir.
โจ
พร้อมลุยแล้วครับนะ
อ่าโอ เคครับ
โอ้ฟินทหารใหม่แกะกล่องนะครับ
You're a rookie, huh?
Yes, sir.
ลูกกี้
Finn McCauley, sir.
หน้าใหม่หน้าใหม่
I know you're nervous, Finn.
โอ้
The team's got your back, okay?
เราดอบ้านเราน่าเป็นอย่างนี้บ้างนะครับ
Yes, sir.
ก่อนเรียนจบ ก็ออกภาคสนามนะ
Everything I've got.
ใครอยากทำบ้างนะ เดี๋ยวเขาได้ยิน
ภาคสนามจริงเนี่ย
คลิปนี้แล้วเขาส่งลงรอดอปี5ปี3ลงใต้แล้วทำไงดีเนี่ย
โอ้เป็นเรื่องเลยครับโดนฟ้องแน่นอนครับอย่างนี้
เพี ยไม่ชอบครับงอนครับ นะหัวหน้าตามใจเด็กใหม่นะ
โอเคครับ
แอบคู่เกย์กันอีกอะ
สงครามจะเริ่มแล้วครับ ใช่อะไรนะคู่เกย์
นะ บอกแล้วนะครับกัปตันไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะกัปตันไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
คู่จิ้นครับ
Enemy fire! Enemy fire!
คุณเพียรเราอยู่รถคันแรกนะครับ อ้าวกระเด็นแล้วครับคุณเพียรเรา
มาถึงก็เปิดเลิกแล้วนะครับโดนไปแล้วดอกหนึ่ง
หัวหน้าที่ดีต้องให้ลูกน้องโดนก่อนนะครับ ต้องอยู่คันหลังๆพร้อม
Copy that. Keep an eye out for
ดีนะครับรถไม่ระเบิดเหมือนในหนังแอคชั่น
ลุยครับ
<laughs> ชนกันนิดนึงระเบิด
Alpha team, come in. Our units are spread too thin right now. I'm afraid we can't offer you any assistance.
โอ้โหจ๊ะเอ๋ เล่นซ่อนแอบกัน
จับหักคอ
ทุ่มตามระเบียบครับ
โอ้ตอนนี้นะครับ
ทุ่มเท
โทรศัพท์เข้าครับ
เฮ้ย เวลาการเวลางานบอกให้ปิดมือถือ นะ
โอ้โห เกือบแย่แล้วไหมล่ะ
โอ้โหเกือบโดนโล่ทุบ
โอ้โหมนุษย์แฟบเกือบหล่นขึ้นแล้ว
เอาระเบิดไปกินสักลูกสองลูก
อุ้ย อือ
หลังมือ
โอ้โห
แทงตาม
ผมวิ่งเข้ามาเนี่ยโดนเลยครับ
หมดยัง อ้าวอ้าว จะบ้าตายครับตีกันเองนี่นะ โอ้กระสุน
โอ้โหอะไรเนี่ยกระแทกทีก็ตายเลย
บุกครับบุกครับ moving ครับ moving โอ้โห คุณเพียครับมีสไนก็เก็บไอ้ป้อมปืนกลข้างบนหน่อยครับรำคาญมาก
อ๋อครับ
โอ้โหลูกน้องเรา
อุ้ย
เก็บเองก็ได้นะ
หัวแตกไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้นะครับสดไม่ได้ครับหมดระดับนี้ เอา
เอา <laughs> ผมยิงทะลุเลย
นี่ขนาดไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคุณยัง แตะอ่างผมอะ แตะอ่างด้วย sniper ด้วยนะ
ล้าง เรียบร้อยครับเอาเคลียร์
โอเคครับ
You're sitting ducks out there, Alpha. Get inside that building.
หมดนี้เห็นทีผมต้องใช้ snipe มากขึ้นแล้วนะครับ
หักคอ ต้องฝึกครับ มีสไนแต่ดันบูเนี่ย
โอ้ย
ไปไหนพี่ไปไหนพี่
ตายแล้ว
หัวแตก ของเต็มโอ้โห ยาแดง ทิ้งอะไรดีครับ
อุ้ยโดนยำ
ทิ้งปืนแล้วกันนะ เอา โอ้เก็บหมดเลย
แน่นอนครับ
นะบอกแล้วนะครับว่า chapter นี้คุณเพียเราจะทำสกอร์
<laughs>
<laughs> อนาจใจใน chapter ที่แล้วมาก
Piers.
ผมเล่นแบบสบายใจเกินไปครับ
บอกแล้วว่าอย่านอกใจนะครับไปเล่นกับคนอื่นกลับมาสกอร์เน่าเลย
Over here.
<laughs>
ใช้อีกใช้อีก
Hurry up. I'm on it.
นะ มาแล้วครับไททันครับ
โอ้รีบไปก็ไม่ได้เปิดประตูครับ
ไททันครับ แต่ต้องเรียกว่าไททันเราไม่เรียกยักษ์นะเพราะช่วงนี้การ์ตูนไททันกำลังดัง
ช่วงนี้ Attack on Titan กำลังดังอยู่นี่ครับ
นะอะไรก็ไททัน
<laughs> เราจะมา Attack on ยักกี้ครับ
แต่ไททันในเกม Resident Evil 6 นี้รู้สึกจะเป็นปีที่หลังนะครับจุดอ่อนไม่อยู่ที่ตรงคอนะ
ครับ สามารถถอดงอนแล้วเสียบมันอีกได้ครับ ตรงนี้ครับ
ถอนงอกแล้วเสียบหลัง
No, they came in extra large. How many new species are there?
ตรงนี้เราจะยืน ดูฉากครับสบายๆครับ อุ้ยรถมาแล้ว
หลบทำเท่ครับ
หลบ
ไม่โง่ยิงครับเปลืองกระสุนครับ
เล็งเล็งเล็งคำว่าเล็ง
เล็งเป้ามันสิ
โอ้ ผมปาระเบิดดีกว่า โอ้ กระโดด
ไม่ได้ครับ
Great! We've got a huge POW on our tails. I need the APC's firepower now!
มันตัวสูงเกินไปครับ
Moving the barricade now, sir. I'll be there as soon as I can.
พอดีเราไม่มี
ไปเราต้องล่อมันมา
เครื่องสามมิตินะครับ <laughs> คนละเรื่องละ
เฮ้ย
นะเนื่องจากเราไม่มีที่พาดผลสามมิตินะครับเราเลยต้องใช้พื้นที่สูง ยังจะไททันอยู่นะ ไปไหนน้อง
เฮ้ย
เสร็จนะ
ล้มแล้วเหรอไปล้มฝั่งนู้นอีก
แล้วมันล้มไปทางนู้นทำไมเนี่ย เฮ้ย โหเซ็งเป็ด เซ็งไททันเลย
งั้นเดี๋ยวผมไปอยู่ฝั่งนู้นเองครับ
อ้าวไม่ต้องครับ
เอ้า ไปมันจบง่ายอย่างเงี้ย
ไม่ต้องถอนงอกครับ เพื่อนเรามาทันนะ
เยี่ยมเยี่ยม
หนีเป็นเด็กเลยนะ
กระโดดหนี
อ้าวทำลายทรัพย์สินอีก ตอนนี้วอลโรสแตกแล้วนะครับคนละเรื่องแล้ว
Alpha to HQ.
โอเคครับ
Our route's blocked by a POW.
ตอนนี้ก็ กองทัพเคลื่อนที่ ครับ
Change course from Route
Move in.
นี่ถ้าผมวิ่งไปขวางรถมัน
1 to Route 4.
Move in.
จะขับทับผมตายไหมเนี่ย
Those things are enormous.
คุณเพียครับกลับมาก่อนครับ
I didn't know POWs could get that big.
เก็บของครับเก็บ ของ
Giving them new stuff.
อยากทดสอบอ๋อใช่
They can make any kind of freak show they want.
ลืมครับ สวัสดีครับ โอ้กำลังติดลมครับจะไปแล้วเนี่ย
เล่นเกมระดับนี้ของสำคัญนะไม่เก็บโอ้โห ประตูที่ไม่ได้เปิดตะกี้นะครับเนื่องจากพี่ไททันมาขวางก่อน อย่าให้ขึ้นเสียง
โอ้สวัสดีครับไปแล้วครับ
อย่าให้ขึ้นเสียงนะ เอา เดี๋ยวไม่พอใจกับตันเดี๋ยว เห็นแขนไหมเนี่ย
โอ้โห
ของเต็มอีก
เอาแขนขู่ฮะสเปรย์ตั้งขวดหนึ่ง เป็นอะไรมีค่ามาก
โอ้
ไปแล้ว
รอด้วยครับ
เฮ้ยลูกน้องเราไปบู๊แล้วครับนั่นน่ะ
เอ๊ะไหนคุณบอกเล่นสไนแล้วจะอยู่แนวหลังวิ่งนำหน้าอีกแล้ว
แน่นอนครับ เฮ้ยระเบิด
ขวาตรง หมัดหนักครับพี่คิดเราแขนเหล็ก โอ้รถจะทับรถจะทับ โอ้โหรถ
ตายเพราะรถทับเนี่ยอนาถมากเลยนะ
พี่คิดเกือบแบนนะครับ ไปดีกว่าครับอย่าเสียเวลาเลยครับ
I'll use the APC to get through that fence!
โอ้ยรถเบียด
คุณขึ้นข้างบนผมไปทางลัดก็ได้สแวบ
I think I hit an anti-tank mine!
เอา ซ้ายตรง ไม่ตายแฮะ ใครมาตดแถวนี้เนี่ย
สีเหลือง
เหลือง
ควันเหลืองเต็มเลยครับ
สงสัยม็อบพันธมิตรบุกนะครับอ้าวเข้าเรื่องการเมืองอีกแล้ว
โอ้ยสไน
หัวแตกซะเถอะ กายล่างซะงั้น
อ้าวอะไรเนี่ยตัวอะไรอ่ะ
อ้าว มองไม่เห็นเหมือนกันครับตอนนี้ควันปิดดังหมดเลย
โอ้ตดแรงมาก โอ้ย จะยิงคิดละ
หมูบี้ครับ อ้าวรถมา ต้อนรับหน่อยเร็ว เอาไม่ตายซะงั้น เฮ้ยโอ้โหมาจะเอามีดแทงคิดเลยไหม
เฮ้ยระเบิด อืม ผมแนวหน้าแล้วเนี่ย
กระเด็นฮะ
คิดแดงนะครับ
ไม่เป็นไรครับสเปรย์มี4 ขวด เราหาเรื่องให้ใช้สเปรย์นะไม่ใช่อะไรมาก
อุ้ย
มาใกล้ๆครับเพียเอ้ยเพีย
ตายคากง
เพียก็เหลืองนะครับ
โอเคครับโอเค <laughs> ขอบคุณมากครับ
นะ ไม่ต่างกันครับทั้งเหลืองทั้งแดงครับตอนนี้ เราแสดงให้เห็นนะครับสีไหนก็เข้าด้วยกันได้ไอ้ยะ
ใช่ครับนี่
นะมาเร็วเพียไม่ใช่ฟินนะ
<laughs> น้องฟินคราวนี้
โอ้
ให้ลูกกี้เป็นคนเปิดประตูครับ
ให้เด็กใหม่เป็นคนถือระเบิดนะครับ ช่างกองทัพมีคุณภาพมากนะ กลัวไม่ผ่านฝึกงานนะครับ
เอ๊ะตรงนี้ต้อง ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ต้องเก็บ
ไปเลยครับ
บาซูก้าก่อนนะครับ
Car blocking the way! This route's a no-go!
เฮ้ยขึ้นลงมือไม่ได้เฮ้ย
I'll blow the car and clear a path.
หมุน กล้อง โอ้โห
โอ้โหบาซูก้ายิง ทิ้งเลย
Cover me till I get it set.
โอเคเดี๋ยวผมจัดการเลยครับ ได้เวลาใช้สไนแล้วครับ
เพิ่งรู้เหรอครับว่ามีตะไนเนี้ย
เอาเฮ้ย
<laughs> งั้นเดี๋ยวผมบุกตามสไตล์นะฮะ เล่นคิดไม่บุกไม่ได้ อายเขาตาย นะ
ออกไปลุยเลยครับ
ถ้าเกิดผมนอนอย่าลืมช่วยผมนะ <laughs> วิ่งให้ทันนะ
เก็บหมดครับตอนนี้
ลงมาครับลงมา
Working as fast as I can here. Hang in there!
อึดไปไหนนี่
โหสองตัว
เฮ้ยโอ้โหเกือบ
พรวดเดียว
ดวลมีดกันครับ
หัวแบะทุกตัวครับ
สังเกตนะครับตอนนี้พี่คิดอยู่คนเดียวนะครับ คุณเพียเราตะไนอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ลงมานะ
เฮ้ยบาซูก้าเกือบไปแล้วครับคุณคิดครับ
ไม่บูไม่ใช่คิดครับนะ ไม่เป็นไรครับผมหลบอยู่มุมอับครับมันยิงผมไม่ได้ครับ
บาซูก้าสองตัวครับ
How much longer, Finn?
ช้าจังเลยนะครับปินวางระเบิดช้ามากนะ
โอเคผมไม่ไหวแล้วผมลงไปบูบ้าง
<laughs> ก
<laughs> ไม่ใช่สไตล์ผม
ลัวสกอร์ไม่ขึ้นนะ โดนแย่งหมด
<laughs> เก็บไปเยอะแล้ว
chapter ที่แล้วเอาเกรด C งวดนี้เอาเกรด E นะครับ
โอ้แรงกว่าเดิมอีกครับ
กายล่างซะงั้น ด้านหลังครับด้านหลังครับ
ไม่มีกระสุนสไนแล้วอะครับ โอ้โห
เอา ผมบอกแล้วเราใกล้กันไม่ได้นะครับ โอ้ยเจออะไรหน่อยนะฮะยิงหน่อยนะ
It's ready to blow!
อ้าวเสร็จแล้วนะช่างมันนะครับ
เดี๋ยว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 ขอยิงนั้นก่อน
นี่จะยิงอยู่นะฮะ
โอเคไปครับ
เก็บครบไปแล้วนะ เฮ้ยลืมเก็บกล่องครับ
เอาเฮ้ย <laughs> ขึ้นข้างบนละ
ไปครับช้าครับช้า โทเท่ครับโทเท่นี่รอดฟูด นี่
โอเคเราก็เพ่นกันครับ
สังเกตนะครับ
นี่ใครละโชว์สไลด์
ตัวประกอบไม่ขยับจากที่เลยนะ
<laughs>
หน้าที่ของผู้เล่นอย่างเดียวนะครับสมเป็นตัวประกอบนะ
ตัวประกอบร้อยฮะ ร้อยหัวหน้าไปลุยอย่างเดียวฮะ
ไม่ต้องเห็นชะตากรรมครับตามตำรับซีรีส์ Resident Evil นะครับ ตัวไหนไม่เห็นหน้ามักตายทุกตัวนะ
ไม่เห็นหน้าตายหมดครับ
ด่านนี้รู้สึกจะ ด่านสะพานนะครับนะบู๊กันกลางสะพาน
ครับ
เดี๋ยวเราคงต้องแยกกันอีกแล้ว นะครับ
HQ to Alpha Team. City Hall's on the other side of the bridge.
คุณคิดครับอย่าเพิ่งรีบไปครับตรงนี้มียาครับ
Pick up Bravo and move in.
รู้ครับรู้ครับแป๊บหนึ่งครับ
What's the status? Any casualties?
อ้าว
ผมตบเรียกครับ
They've got a
อ้าว
โอเค
man down on the bridge.
มีตัวประกอบบาดเจ็บอยู่ครับ
เจอเพื่อน
Take on the bridge! The whole thing is blocked off! Okay, people.
แต่ก็ต้องไปช่วยให้ ได้
Getting to the wounded is priority one.
โอ้โห The Tank ครับ เบอร์ออฟแทงนะคราวนี้
เนื่องจาก Chris มีสปิริตความเป็นกัปตันนะ โอเค
Move in!
ผมวิ่งครับผมวิ่งครับ
โอเคครับ
นะเดี๋ยวเราจะส่งคุณเพีย ไปหอคอยนะครับเพื่อส่องสไนนะ
Alpha team, lay down suppressing fire from the flank.
เป็นการ ใช้การทำอะโครบาติกครับ
All snipers, form on my mark.
กายกรรม ส่งแล้วตีลังกาด้วยเหรอ
ผมว่าผมกระโดดไปอย่างง่ายกว่ามันจะทำเท่
นี่
ทำไม
Up ahead, but he's hurt bad. You gotta get him out!
ผมว่าคิดคงโดดมา ไม่รอดครับ
Copy that! I'll take...
โอ้โหตกกลางทางครับน้ำหนักตัวเป็นเหตุ นะพี่คิดเราก็บุกสะพานนะครับ
ใช่ครับ
เป็น leader อ้าวกำ สะพานล้มครับ โอ้งานเข้า ช่วยด้วย
Captain! Over here!
เอาฟินครับฟินช่วยด้วยครับ
I owe you one, Finn. How's our injured friend?
อย่างนี้เดี๋ยวเช็คให้ผ่านรอดอนะ
Alpha Team, come in. There's an old T-42 tank moving on your position.
โอ้โห
Looks like it's had some modifications.
ตรงนี้ผมสู้ในต่อคนเดียวเลย
They're bringing out the big guns for us! Be careful, Captain!
ลืมบรรจุกระสุน งานเข้าซะงั้น นะ บูไปอย่างเท่แต่ลืมบรรจุกระสุน
<laughs> ไปยืนในมาสวนหน้าจาโว่ใช่ไหมจาอะไรนะจาโว่
เดี๋ยวเห็นในคลิปก็รู้เองครับเท่มากครับ
จัวโว่
คุณเพียครับขึ้นหอคอยได้ยังครับ
ครับครับ
ผมโดนหนักมากเลยเนี่ย
ยังครับ ตอนนี้มัน อุ้ย
รำคาญเหลือเกินเดี๋ยว
หมด
โดนสไนสอย
หมดแรงไหมข้างเตะเกาะเตะเกาะ
เอาโอ้โห โหนิดเดียวไม่ได้เลย ให้มันรู้ซะบ้าง นะ
ตอนนี้ผมเหลือก็สไนอยู่2นัดนะครับ
กำจริง โอ้โหรถถัง
ใช้ไปด่านเมื่อกี้หมดแล้ว
ไม่อยากออกครับพี่น้อง มันเคลื่อนที่เข้ามาใกล้อีก มันจะเอา ให้ตายกันเลยทีเดียว
I'm gonna need a bigger gun.
พี่คิดบ่นนะครับ
That's it. If you draw the tank out of position, I can take care of that truck.
นิด เดียวโห
อยากได้ปืนใหญ่นะครับ คุณเพียครับขึ้นหอได้ยังครับ
Nice!
ครับขึ้นแล้วครับ
ช่วยด้วยครับ ช่วยยิงถังน้ำมันด้วยครับ
รอรถถังออกมาเนี่ย ครับผม
ไม่กล้าออกนะ
รถถังไม่ออกมาสักทีฮะ
อย่าเอามีดจ้วงรถถังแล้วอย่าว่าผมนะ
ออกแล้ว นี่เป็นไงล่ะครับ
Nice shooting, Piers.
เนี่ยนายกุชจิ้งนะครับ
Thanks. The way's clear.
นะ
We better catch up with Captain Redfield. Let's go.
เอา มีสไนก็ไม่บอก ไหนครับอยู่ไหน เต็งเป็ด ไก่ล่างอีกเอาหัวขาดละไก่ล่างซะงั้น เป็นไปได้จูเอ้ยนะฮะ
จู จูโว้
โอ้โห บูจะลืมดูเลือดครับเหลืออยู่2 ขีด
โอ้โหเติมเลยครับผมไปช่วยไม่ได้นั่นน่ะ
ไม่ต้องห่วงครับช่วยตัวเองบ่อยครับ
เดี๋ยวจะเป็นภาระนะ
Heading to the upper level of the bridge.
<laughs> เป็นภาระต่อ
ช่วยตัวเองบ่อยครับ
Be up on top.
เพลียครับ
รีบมาเลยครับอย่าไปเปิดสะพานให้ครับ บอกแล้วนะครับ เล่นเป็นคิดนี่ลำบากทุกงานนะ
เพลียนี่สไนมีครับ
จ๊ะเอ๋
เยี่ยม ได้กระสุนไรเฟิลแล้ว โอ้ยจะกลายร่างเลยหนาเนี่ย
เปิดบันไดให้แล้วครับ
เอ้า
เอาเวรกรรม เฮีย
ใหญ่แล้ว
ไม่ <laughs> อยู่ไหน
ไม่เป็นไรครับเอาอยู่ครับเอาอยู่
เอาอยู่ เอ๊ะอย่าพูดคำนี้สิครับ <laughs> เห็นใช้กันแล้วเอาไม่อยู่ทุกรายอ่ะ
โอเคครับเป็นไงล่ะครับ
อย่าเล่นให้ผมตกใจสิฮะ ขี้เกียจเริ่มใหม่นะเนี่ย
เป็นการหยอกเล่นครับ
ตัวนี้ ยิงไม่โดนครับ
ผมทุบมันใน4-5 ทีมาทุบผมนี่ลงนอนเลยครับ
เร็วๆครับอุตส่าห์ยิงให้ครับ
อืม
เร็วๆครับ ช้าครับเดี๋ยวส่องด้วยสไนเลยอ้าวกระสุนหมด
ครับ
โอ้โหโชคดีไปครับกระสุนหมดครับ <laughs> แก๊ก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 
โอ้โหไม่งั้นยิงผมใช่ไหมเนี่ย
นะ ทำอะไรนี่อ๋อดันกล่องนะครับดันกล่อง อึ๊บอึ๊บโอ้ไม่ไหวครับ คนเหล็กไม่มีแรง
Move in!
นี่
เปิดทางนะฮะ โอ้โหเพื่อนเราเพิ่งมาครับ
โอเคครับ
Enemy reinforcements are moving in!
ตอนนี้นะ ครับ
Finn, I need you here!
อ้าวจากรถถังก็มาเป็นปืนใหญ่นะฮะ
ไม่ต่างจากสงครามโลกครับตอนนี้
อะไรกันนักกันหนา
Go on without me for now! No one on this team gets left behind.
นะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะ
Hold our positions for now!
ครับโอ้โห คำพูดพระเอก
I don't care if you have to drag him, just get your butts up here!
อ้าวพี่ฟินเราเพิ่งช่วยนะ
On my way!
ตอนนี้คุ้มกันฟินนะครับ
ไม่ครับ คุ้มกันตัวเองให้รอดเนี่ยครับ
We've got to keep this bridge secure until Finn gets back!
ช่างฟินครับ AI เป็นอมตะเราบอกแล้วนะ
Roger!
คุณ Raiden ครับคุณเพียครับ
ครับ
ตดไปไหนครับโอ้โหกระเด็น อ้าว โหมันมาทางเครื่องบินครับ
มันไม่มีใครโผล่มาพี่
มันมาทางชูชีพครับ นะ มีดรออย่างเดียวครับ มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ
อุ้ย
เดี๋ยวก็โดนปืนใหญ่ยิงไส้แตกนะฮะ โอ้โห นั่น ผมว่าออกดีกว่าครับ
วัว อุ้ย
เราเคยเข้ามาแล้วตายคารูจำไม่ได้หรอครับคุณครับออกมาครับ
อุ้ย บาซูก้าเฉียวหน้าครับเมื่อกี้
โดนยิงอัดคารูเลยเนี่ย
ตายในตอกเลย
ศัตรูไปไหนหมดก็ไม่รู้นะฮะ
Good job!
จะอะไรจะรักกูชอบอะไรอีกฮะ
Finn, report your current location!
ปินเราอยู่ไหนฮะปิน กำลังมานะ
I'm at the bottom of the ladder, sir! Almost there!
ชูแวบนะ
โอ้รู้แล้วใครยิงมา
ยิงตัวนะ อ้าวแล้วเขาจะออกไปทำไมเนี้ย
นี่เลย อุ้ยยิงวืด
นี่ครับหนึ่งนัดหนึ่งศพครับ นะ เรายิงเข้าที่หัวเข่านะครับจะหลบทำไมนะ ปินมาแล้วนะครับ
Okay, good time to get to work. We need to cut off the reinforcements. I want you to blow the bridge.
โอ้โหมาอย่างเยอะครับ
เอ้ยสไลด์หมดแล้ว
เพนสิครับ อยู่ไปใหญ่นะ
จุ๊บ
ปล่อยเป็นหน้าที่ของ AI ไปครับ นะ
I'll get started planting the explosives!
ดูปินเรานะครับ ยิงแบบไม่ ประหยัดงบ
All right, make it quick!
หลวงเลยนะ
โอ้โหมันมาเยอะอย่างเงี้ย
กัปตันอู้งานครับเปลืองกระสุน มาแล้วนะ ล้างมืออ้าว
อ้าว
เร็วครับเร็วครับปินเขาบอกให้หลบหลังกำบังนะ
มาเร็วมาเร็ว นี่ถ้าเราออกไปอยู่หน้าจะเป็นยังไงครับเนี่ย
Close as you can before you blow the charges. Finn, it's all on you now.
ไปเลยครับ
Roger that!
เออ
เอาเลยครับ นะ โอ้ ทหารใหม่นะครับทำงานเกินหน้าที่นะครับ น่าชมเชย
เกินหน้าเกินตาครับ
ถึงว่าพี่เพี
เพียงหมั่นไส้เอาอะ
ยเราเขามองหน้าแบบ แบบหึงนะครับหึง
ไม่ค่อยพอใจครับไม่ค่อยพอ
นะ ที่คิดเราก็ปลื้มนะครับเด็กใหม่นี้ฝีมือสุดยอดนะฮะ
อืม
แต่พี่เพียเรารู้สึกจะเกิดอาการหึงหวงนะครับ หึงไม่หึงครับแอบสไลด์กัปตันตะกี้นะเกือบไม่โดน
เฮ้ยมันเป็นแค่ การสะกิดกัปตัน
นะขอพักเบรกไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราต่อไปนะครับเป็นคลิปตอนปรับยักษ์นะเหมือนตอนที่เราเทสกันนะครับ